โยนเราจะโยนเสียงนะฮะและก็ sound ทั้งหมดไปที่ไลฟ์นะครับตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วที่จะดูโชว์นะครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่กับที่แล้วเราจะวิ่งไปหาท่านเองนะครับสำหรับโชว์อโลฮาโชว์ของนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ในช่วงนี้
สวัสดีค่ะ เข้ามากันแล้วหรือยังทักทายกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพบกันนะครับที่หน้าหาดเลยนะครับ Keep social distancing ไว้แล้วก็เตรียมใจของท่านไว้แล้วดูโชว์นะครับผม
เตรียมไปดูโชว์กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโชว์พิเศษของเรา
We present a song entitled, Will You Remember Me? From the Cook Islands, or Rarotonga. We hope that your experience with us here will leave you with special
นี่ค่ะก็จะมีโชว์ ที่หน้าหาดนะคะมาดูกัน
and happy memories.
เป็นไง
I say to you, hello, kia ora, and with one kiss from me to you, I wish you well, my friend, kia manuia, and with these flowers, I'll say goodbye. Will you remember me
เป็นไงกันบ้างคะสวยไหม ไหนทุกคน เป็นไงทักทายกันได้นะคะ สวยงามมากเลยขอบคุณมากค่ะ โอ้สวัสดีนะคะทั้ง200คน วันนี้เป็นไงทุกคนร้อนกันบ้างไหม สวัสดีค่ะน่าไปเที่ยวมากขอบคุณมากค่ะตอนนี้มาชมโชว์กันนะคะ ทุกคนสามารถทักทายได้นะคะได้ยินเสียงกระชัดไหมได้ยินเสียงไหม อุ้ย250คนแล้วสวัสดีนะคะสามารถทักทายกันได้นะในวันหยุดแบบนี้ คนเยอะไหมคะ โชว์มีเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะตลอดเทศกาลตั้งแต่วันที่3เมษายนถึง16พฤษภาคมนะคะ ก็คือโชว์ตามนี้เลยเนาะใช่เป็นไงกันบ้างคะ คนเยอะไหม ก็พอมีบ้างค่ะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ น่าไปมากเลยค่ะมาเลยค่ะวันนี้มาเจอกับเราต้องมีโปรโมชั่นดีๆอยู่แล้ว ใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวให้ชมโชว์ก่อนนะคะ
To you with love, and with one kiss from me to you.
น่าไปมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
I'll say
ที่ไหนหรอคะที่สยาม Amazing Park นะคะ อยู่แถวไหนคะอยู่แถวรามอินทราคันนายาวเสรีไทยนะคะ อ๋อทำไมเราไปไม่มีใช่ไหมวันนี้เป็นการเริ่มเทศกาล Big Holiday วันแรกนะคะทุกคน
Dream of this moment, remember
อ๋อทำไมเราไปไม่มีใช่ไหมวันนี้เป็นการเริ่มเทศกาล Big Holiday วันแรกนะคะทุกคน เย้ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะทุกคน
We present a song entitled Will You Remember Me?
ทุกคนค่ะ ทักทายกล้องได้ค่ะ
From the Cook Islands.
พี่ๆน่ารักกันไหมคะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เย
เยี่ยม้มากตอนนี้โชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาต่อกันกับต่อช่วงดีเจนะฮะช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะพีคขึ้นมากันอีกหน่อยหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ร้อนอยู่ตอนนี้เชิญเลยครับขวามือสุดหันหน้าเข้าทะเลแล้วเดินมาเลยตรงมามีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะเมื่อกี้ได้ดูโชว์กันไหม
เดี๋ยวเราจะมีช่างภาพด้วยนะใครที่มาอยู่แถวนี้นะฮะมีช่างภาพของสวนสยามนะฮะแล้วไปดูหน้าเพจนะฮะว่าตัวเองอยู่ในเพจหรือเปล่านะฮะ
พี่เมนนี่รอกันอยู่ที่หนึ่งแหละทุกคนรู้เปล่าว่าตรงนี้คือที่ไหนทุกคนรู้ว่าตรงนี้คือทะเลเทียมถูกไหมทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เรามีโซนใหม่แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยมาแต่โซนนี้ทุกคนเคยมาอยู่แล้วล่ะถูกไหม
โอเค สนุกกันต่อกับช่วงดีเจอโล
แต่ว่าเรามีอะไรพิเศษตามมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวนะเราต้องตามหาพี่เมนี่ใช่ไหม ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูมุมตรงนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเราได้จัดโซนใหม่มีที่นั่งมีชิงช้ามีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรพิเศษรอทุกคนอยู่แน่เลยค่ะ เราเจอแล้วเราเจอพี่เมนี่แล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะน้องการ์ดโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ไหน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 เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้แอบเห็นแบบไกลๆตรงนู้นเลย
เมื่อวาน
มีโชว์
อะไรเมื่อกี้พาทุกคนไปดูโชว์มา
เมื่อกี้พาทุกคนไปดูโชว์ใช่ไหมจริงๆอ่ะพี่นั่งอยู่ตรงเนี่ย beach bar ตรงนี้นะบรรยากาศดีมากเลยเมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างโชว์
โชว์ก็น่ารักดีแล้วก็มีโชว์ทุกวันด้วยสำหรับใครที่มาก็ติดตามได้เลยว่าเรามีช่วงโชว์ตอนไหนอะไรยังไงแล้วหวังว่าน่ารักแล้วก็
อ่า อ่า
ประทับใจแน่นอนค่ะ
จะบอกว่าโชว์เนี่ยเป็นโชว์ชุดพิเศษนะคะเฉพาะซีซั่นนี้เท่านั้นนะคะจะมีทุกช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตฤกษ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
เราจะ
แล้วก็
่
ประชาสัมพันธ์เผื่อนะคะในช่วงของซัมเมอร์นี้นะฮะแน่นอนในช่วง
ช่วงเวลาที่มีการโชว์นะคะก็จะมีโชว์ตอนช่วงเวลาประมาณนี้แหละใกล้ๆบ่าย
ใช่
Happy Hour แบบนี้นะฮะที่ทุกคนได้เจอกันในวันนี้นะวันนี้วันแรกเลยจริงๆนะครับ
สามด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือแดดร่มลมตก กำลังดีมากๆจริงๆแล้วว่าวันนี้พี่มานั่งรอตรงนี้เนี่ย
สำหรับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ช่วงซัมเมอร์นี้เจอ
ได้ข่าวว่ามี welcome drink
กันนะครับในวันหยุดนักขัต
จริงเหรอ
จริจริงๆนี่คือนั่งรออยู่นะคะต้องบอกเลยว่านี่คือเป็นโซนพิเศษนะคะเฉพาะ season นี้เท่านั้น
ฤก นะครับรวมไปถึงวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยวันแรงงานแห่งชาติ
ว้าว
เราจะอยู่กับกิจกรรมแบบนี้นะฮะในช่วงซัมเมอร์นะฮะ
น้องกัดได้เดินดูรอบๆหรือยังเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราบอกต่อกันไปได้เลยนะครับผม
ได้แล้วค่ะก็คือโอ้แปลกใหม่เลยนะ แบบแปลกตาไปมัน
ใครมีมือถืออยู่ช่วยกันแชร์กิจกรรมนี้ออกไปนะฮะ
ค่ะ
เราจะอ๋อเราจะได้ไปทำกับเขาไหมอ่ะ
ต้องลองดูว่า
ติดตามหน้าเพจของ
เราจะไหวไหมจะไหวไหมต้องถามก่อนนะคะ
Amazing สยามด้วยนะฮะ
ใช่ไหม
สยาม Amazing Park
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งห่างกันในระดับหนึ่งแล้วนะคะไม่ดราม่าเนาะ
นะฮะ เข้าไปนะหรือพิมพ์สวนสยามชื่อเดิมก็ขึ้นอยู่นะฮะ Facebook เข้าไปแล้วพากันไปกดไลค์กดแชร์หน่อยกิจกรรมเยอะแยะเลยนะฮะช่วงซัมเมอร์นี้
เพราะว่าเรามี social distancing ในระดับหนึ่ง ต้องบอกว่า งานนี้นะคะเราชื่อกันเต็มๆนะคะว่าเป็นงานอะไรเอ่ย Aloha
มีของแจกไหม มี กิจกรรมมีโปรโมชั่นอะไรเอ่ยติดตามกันได้ที่หน้าเพจได้เลยนะครับผม
Big Holiday 2021 นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะที่มีเฉพาะวันที่ 3 นะคะจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะแล้วแน่นอนนี่เห็นด้านหลัง
และสำหรับตอนนี้ แดดเริ่มจะร้อนแล้วฝั่งด้านหน้าทางขวานะฮะ เราก็หันหน้าเข้าเวทีแล้วเดินมาที่ขวามือนะฮะมีบาร์
มี beach bar นะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ
beach bar นะฮะ มาเลยม็อกเทล
พิเศษเฉพาะช่วงนี้แล้วยังมีอาหารอีกน้องกัส
น้ำหวานๆเย็นๆนึกถึงดีๆแบบว่าโอ้โหคลื่นทะเลฟังเพลงชิล
อยากจะลองชิมและเครื่องดื่มพร้อมใช่ไหมคะ โอ้โอเคโอเค นั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่านะคะมาเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะคะ ให้รีบมาเพราะว่ามีพิเศษเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นไม่กี่วันเองนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไหนนะคะ ขอเครื่องดื่ม welcome drink หน่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายไลฟ์อยู่ มีอะไรที่อยากจะนำเสนอบ้างคะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ Blue Hawaii นะครับ ตอนนี้เป็น virgin นะครับ เพื่อเข้ากับบรรยากาศในโซนของพวก beach bar นะวันนี้นะครับ อากาศร้อนๆเราต้องคลายร้อนด้วยความ freshie นะครับ
โอ้อยากจะเห็นบรรยากาศสดๆ
ได้เลยครับ
เช็คให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ถ้าใครอยากให้นะคะ วันนี้เชฟของเรานะคะ มาเช็คกันสดๆตรงนี้นะคะ กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยนะคะ กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็แชร์ไปให้ได้มากที่สุด เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นบรรยากาศพิเศษแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะในระหว่างที่เรารอกันดีกว่าเนาะหลายๆ คนอาจจะแบบว่าเอ๊ะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมากน้องการ์ดรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะคะ ที่จะบอกว่าซื้อบัตร
ค่ะ
บวก voucher
บวก voucher
ในราคาเพียง 900 บาท ออนไลน์
แต่ปกติ
บัตร2ใบสิคะคุณขามาคนเดียวนะมันไม่ใช่นะ มา2คนนะคะ แล้วก็บวกตัว voucher ด้วย แต่ถ้าคุณนะคะไม่จองออนไลน์นะคะ ก็สามารถซื้อหน้างานได้แต่ว่าตอนนี้นะจุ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 ขยายลำโพงขยายลำโพงนะคะ
เพราะว่า
บัตรด้านหน้านะคะ แค่ซื้อแค่1ใบราคา 900 แล้ว900 บาทแล้วนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ถ้าตอนนี้ซื้อเป็นโปรโมชั่นออนไลน์ ได้บัตร 2 ใบ แล้วก็ voucher ในราคาแค่ 900 บาทเท่านั้น voucher มันคืออะไรน้องการ์ดของใหม่
voucher เป็นของใหม่ของเราก็คือเราจะได้เป็นเหมือนส่วนลดเนาะ
บัตรส่วนลด
บัตรส่วนลดก็คือเป็นบริการอาหารเครื่องดื่มของเรา
มีพวกเครื่องค่าเช่าด้วยเครื่องเล่นที่เป็นชุดว่ายน้ำต่างๆมีพวก
ค่าเช่าอ่า
welcome drink ต่างๆด้วยนะคะ voucher ตัวนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พิเศษก็คือว่ามีส่วนลดรวมมูลค่าแล้ว 1,000 บาทแต่ซื้อในราคาแค่
ค่ะ โอ้เราต้อง
120 บาทเท่านั้น
โอ้
ไม่มีกระดิ่งอ่ะเออไม่มีกระดิ่งมันไม่สะใจมัน
ยืมแก้วเขามาเช็คเอาได้ไหม
เออเรายืมแก้วเขาได้ไหมเดี๋ยวขอแบบได้มาขอเนี่ย
ไม่ได้ ได้ เอ้ย
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะคะ ปกติแล้วนะคะ เฉพาะ voucher เนี่ยมูลค่ารวมนะคะถึง 1,000 บาท แต่ซื้อได้ในราคาแค่ 120 บาทเท่านั้น
120 บาท
ใครที่จองบัตรออนไลน์มาแล้วนะคะ สามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้ที่ด้านหน้าเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการในราคาเพียง
ใช่ค่ะ
120 บาท แต่ด้านในไม่มีจำหน่ายนะคะ
ใช่ค่ะเออ
ถ้าเดินผ่านเข้ามาแล้วนะจ๊ะก็เสียโอกาสไปแต่อย่างที่บอกนะ
ไม่ได้เลยใช่ค่ะ
คุ้มที่สุด คุ้มค่าที่สุดต้องซื้อผ่านออนไลน์ ได้บัตรนะคะ Adult Adventure Pass 2 ใบ บวกกับ voucher นะคะ ได้ในราคาแค่ 900 900 เท่านั้นมัน ต้องรัวกระดิ่งแล้วเห็นไหมต้องรัวกระดิ่งแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถใช้บริการนะคะ
ชอบมาก
ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมหมายถึงเฉพาะ voucher นะแต่ว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่แค่ถึงวันที่ 15 เท่านั้นนะคะ ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ ใครที่ซื้อบัตรออนไลน์ต้องมาล่วงหน้านะคะ 1 วันต้องจองล่วงหน้า 1 วัน ทุกคนค่ะบัตรออนไลน์จำให้ดีๆ ขยายเสียงขยายลำโพงนะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเดินเข้ามาบริเวณด้านหน้าแล้ว ไม่สามารถซื้อออนไลน์ได้ณเวลานั้นนะคะ โอเค มาเรามาซูมกันที่เครื่องดื่มของเรากันดีกว่านะคะ นี่สดๆกันตรงนี้เลย นานๆนะคะ จะได้มีโอกาสมาดูนะคะ การ shake แบบสดๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
เฉพาะซีซั่นนี้เท่านั้นนะคะเป็นงาน
ใช่ค่ะ
Big Holiday ของเรานะคะ จริงๆ หลาย ๆ ปีเนี่ยเราก็มีการจัด Big Holiday เนอะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นธีมพิเศษ Aloha Big Holiday 2021 นะคะ และนี่มี Tiki Bar เนาะจริง ๆ มันเป็น inspire มาจาก Tiki Bar นะคะ ดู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 ลีลาไม่ธรรมดาเลยนะคะ กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
กินได้
อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนะ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่
อ้าวไม่ได้สิ
อร่อยสิ
ะ ไม่แกงไม่
อร่อยอร่อย
แหม
แกงไม่แกงกัน่สิ
นะใช
นี่รออยู่เนี่ยพูดจนคอแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในคูปอง voucher นะคะ มูลค่ารวมส่วนลดแล้ว 1,000 บาทเนี่ย ได้รับ welcome drink แบบนี้ด้วย ได้รับด้วยนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรคะคุณเจสซี่
Virgin Blue Hawaii นะครับผมเป็นตัวที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่อยากดื่มแอลกอฮอล์ก็เดินเข้ามาในบาร์ได้นะครับผม
เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องกัดนะคะ เป็นผู้ทดลองก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างน้องกัดบอกว่าหนูปกติก็ไม่ค่อยได้ดื่มอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษเท่านั้นนะคะ เรามีการนะคะสร้างเมนูใหม่ๆขึ้นมาเฉพาะซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันนอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้ว ใช่นะคะ โอ้โห ดูน่าสนใจมากๆเลยอ่ะซูมมาเดี๋ยวให้กล้องซูมก่อนนะคะ สุดยอดน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ซื้อออนไลน์นะคะ ทักปักหมุดได้เลยนะคะ เราจะมีตัวลิงก์เอาไว้ให้แล้ว สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ในราคาเพียง 900 บาทนะคะ ได้รับบัตรใช้บริการสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ 2 ใบ แล้วก็มี voucher มูลค่าส่วนลดรวมกว่า
แก้วใหญ่นะเนี่ย
1,000 บาทใช่นะคะ เออ นี่อ่ะเดี๋ยวให้น้องกัดลองชิมขอหลอดน้องกัดด้วยนะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เนี่ยใครนะคะที่บอกว่าเอ๊ะในส่วนลดนะคะ voucher ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ามีบริการของเราอย่างครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีค่าเช่าชุดด้วยส่วนลดเป็นค่าเช่าชุดนะคะ เรียกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะใช้คูปองตัวนี้ได้เลยนะคะ ในหลาย ๆ ส่วนเลย และที่สำคัญนี่คือโซนพิเศษนะคะ สามารถเข้ามานั่งนะคะ chit chat ตรงนี้ได้ แล้วก็ยังมีนี่เมนูพิเศษด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นขาหมูเยอรมัน <laughs> ขาหมูเยอรมันนะคะ อร่อยอร่อยได้มีโอกาสได้
ได้ไปนั่ง
ชิมกันแล้วนะอ่ะไปเราไปพูดคุยกันแบบสบายๆกันดีกว่าเนาะ ไปดูตรงนู้นกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้น้องกัดนะคะ พามาตรงไหนดีคะบรรยากาศสบายๆตรงนี้วันนี้นะคะ พิเศษด้วยไม่ใช่แค่ว่ามีการแสดงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีนี่บูธดีเจด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้ดีกว่าเนาะเชิญเชิญแล้วเราเอากระดิ่งของเขามาด้วยอะค่ะ คุณขา ไม่เป็นไรค่ะ เอาได้ได้ได้เราเอาไปคืนใช่ไหมนั้นน้องกัดนั่งตรงนี้ไหม มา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  อุ๊ย ดีอ่ะมีแบบอะไรแบบเนี้ยดีอ่ะ ทำไมแบบว่าบรรยากาศมันดีแบบนี้จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่เราทุบใหม่
ไม่
เราใช้คำว่าทุบใหม่
ไม่เพราะทุกคนอ่ะต้องเคยผ่านโซนนี้กันมาอยู่แล้ว
ต้อง
เวลาใครมาก็คือรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเรามีโซนนี้
ปกติ ใช่ถูกต้อง
แต่ตอนนี้คือเราเรียก renovate หรือว่าทำใหม่ปรับปรุงใหม่ให้มันดูแบบเข้ากับธีมงานมากขึ้น ใช่แล้วก็เข้ากับเนี่ย
มา
เมนูใหม่หรือว่าอะไรใหม่ๆ
อยากจะให้น้องกัสนะคะ ลองนะคะ ชิมตัว Blue Hawaii ตัวนี้เรียกว่าเป็น welcome drink ที่จะรวมอยู่ใน voucher ที่เราบอกไปแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะคะ รับบริการตรงนี้ได้ฟรีเลย เพราะว่าเป็นตัว voucher นะคะ ที่แถมมาอยู่ในตัว book ในอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างน้องกัสหน้าตา สดชื่นไหมคะ
สดชื่นค่ะทุกคน
โอ้เยี่ยมเลยนะคะ จริงๆเราแอบเห็นแล้วก็แบบกลืนน้ำลายเอื้อกๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เมนี่สั่งไว้ เดี๋ยวจะไปเอาอีกแก้วหนึ่งนะคะ อันนี้ให้น้องกัดก่อนนะคะ เป็นยังไงดูแล้วบอกว่าน่ารับประทานใช่ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจนะนี่บรรยากาศต้องบอกว่านอกจากจะแค่ทุบนะคะ ไม่ใช่แค่มี bean bag นะคะ feel นั่งสบายๆ like home นะคะ ยังมีนี่ชิงช้าด้วยนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบนั่งกับพื้นย่อๆแบบนี้ได้ มีโต๊ะ stool นะคะ มีเก้าอี้ stool ให้นั่งสบายๆด้วยแบบเก๋ๆชิลๆนะคะ และที่สำคัญนะคะก็มีบรรยากาศตัว Beach bar ของเรานะคะเมื่อสักครู่นี้บอกถึงเรื่องของเมนูอาหารพิเศษแล้วเนาะมีอะไรนอกจากขาหมูเยอรมันนะคะต้องบอกว่ามียำทะเลค่ะน้องกัส
อ๋อใช่ยำทะเลแอบเห็นมาแวบๆเหมือนกันว่า น่าทานอยู่นะคะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติเหรออันนี้พี่เมนี่ชิมแล้วอ่ะลอง
ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยแซ่บ แซ่บแบบสุดจริงๆนะคะแซ่บแซ่บแล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกปลาหมึกทอดเฟรนช์ฟรายนะคะสามารถแบบทานกรุบกริบกรุบกริบถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้แถมยังมีนี่บูธดีเจด้วยนะคะเอาไว้ให้บริการก็นั่งชิลๆ นะคะสบายๆแบบนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะตอนนี้นะถ้าสมมติว่ามาซื้อด้านหน้าของเรานะคะบัตรใช้บริการของเราเนี่ยอยู่ที่มูลค่า500โทษทีค่ะ900 บาทต่อ1ใบแล้วนะให้คุ้มก็คือต้องซื้อออนไลน์นะวันนี้ไปเลยนะคะโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยพิเศษสุดๆซื้อบัตรนะคะ2ใบนะคะสามารถเล่นสวนน้ำสวนสนุกไม่จำกัดรอบนะคะบวกกับได้ voucher มาอีกจุกๆนะคะ1เล่มซึ่ง voucher อย่างที่บอกไปนะคะมีมูลค่ารวมถึง 1,000 บาทนั่นเองนะคะในราคา900เนี่ยได้ถึง3อย่างเลยทีเดียวนะใครที่สนใจนะคะทักปักหมุดเลยนะมีแอดมินนะคะรอตอบคำถามแล้วก็ส่งลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะใครที่อยากจะมาร่วมบริการใช้บริการในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนอกจากที่จะมีแบบนี้บรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรามีแล้วหลายๆคนบอกว่าเป็น signature ของสยาม Amazing Park คืออะไรคะ hydro aerobic นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะเต้นกลางน้ำออกกำลังกายนะคะกลางแดดแต่จริงๆเนี่ยบรรยากาศทุกคนขาแดดไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวอะไรไงค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะว่าเราจะไปเดินตรงส่วนไหนมุมไหนเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพี่เบนนี่เอาชุดมาเดี๋ยวจะไป hydro ด้วยตัวเองก่อน ไป warm ก่อนใช่ไปเต้นระบำอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ก็คือชอบบรรยากาศตรงนี้นัวมาก
ไม่ก็คืออย่างที่เมื่อกี้กัดพาไปดูกิจกรรมโชว์ของเขา ซึ่งมันก็มีแบบนี้แล้วก็ต้องมีอีก
อืม
ใช่ก็อยากให้มาลุ้นกันว่าในวันที่คุณมาจะได้ดูโชว์อะไร
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
ถูกไหม ใช่ปะแล้วก็มาแชร์กันได้ว่าเอ้ยวันนี้เจอโชว์อะไรสนุกไหมอะไรอย่างงี้ได้มาลองชิมไหมอย่างเงี้ย
ถูก ใช่ โอเคได้แล้ว
อีก5 นาทีจะมีโชว์
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งไงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ใช่เมื่อสักครู่นี้เป็นฮาวายแบบว่าสนุกสนุก
ใช่เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นตัวเปิด
ใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งโชว์นะคะไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเราแบบว่านั่งกันสบายๆนะบรรยากาศแบบว่าโอเค
นั่งสมาใช่ เราตอบคอมเมนต์กันไหม
โอเคได้เลยเรายังไม่ได้ทักทายใครเลยอะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างมาเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะคะมาสยามสเต็กนะคะคุณเอกนะคะคุณเอกเอกลักษณ์นะคะสยามสเต็กยังอยู่ไหมครับตรงสวนน้ำยังคงมีสยามสเต็กอยู่นะคะทุกคนพี่เมนี่ก็ชอบกินสยามสเต็กนะคะเบอร์เกอร์เลิศมากนั่นเองนะคะ
ใช่ให้เรามาตอบคอมเมนต์ ใช่โอ้โห
บอกว่าไดโนโทเปียจะเปิดไหมคะวันที่ 15 เมษายนนะคะไดโนโทเปียตอนนี้เราต้องงดให้บริการไปก่อนนะคะ แต่ว่าเรายังมีโซนอื่นๆ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับนะของพวกธีมไดโนเสาร์ต่างๆนะคะแนะนำให้ไปใช้บริการที่เครื่องเล่นนะคะ Jurassic Adventure ก่อนได้เลยนะ ตรงนั้นก็มีแบบน้องๆไดโนเสาร์นะคะ เอาไว้ต้อนรับนะคะ ทุกๆคนค่ะนะคะ ไม่ลองนะโอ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 นะคะ รู้ว่ารักนะคะไดโนโทเปียนะคะ น้องพีบิ๊กนะคะโอเคนะคะอ่ะมาเลยค่ะ น้องพีบิ๊กแบบว่าสงสัยจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ไดโนโทเปียนะคะ คุณดักบอกว่าอยู่ตรงหอยโข่งครับ แวะมาหาหน่อยหอยโข่งคือตรงไหนคะ <laughs> ไหนคะไหนคะ หอยโข่งคือตรงไหนคะ ตรงไหนคือหอยโข่งนะคะ เดี๋ยวโบกมือทักทายกันนิดนึงนะคะ โอเคมาเลยค่ะ นายจานบัตรหลายปียังใช้ได้อยู่ไหมครับนะคะ ตัวบัตรรายปีนะคะ ต้องดูวันหมดอายุนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อทักน้องแอดมินไปได้ที่ Line แอดหรือว่าใน inbox ได้นะคะ เพื่อที่จะได้สอบถามข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะคะ น้องจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคุณนายจานได้นะคะอ่ะมาดูทักทายกันดีกว่าค่ะ คุณสุชาดาสวัสดีค่ะสองสาวสวยอ๋อคนสวยเขาคุยกันเนาะแบบเมามอยนะคะ คุณตุ๊ตู่บอกว่าไปเล่นแต่สวนสนุกราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นบัตรแบบรวมทุกอย่างเหมารวมแล้วนะคะ มาช่วงหน้าร้อนก็ต้องมาเล่นสวนน้ำด้วยใช่ไหมมาเล่นสวนสนุกอย่างเดียวไม่คุ้มค่ะ ออนไลน์เลยสิคะคุณขานะคะ ได้บัตร2ใบ แถมยังมีตัว voucher อีก1เล่มด้วยน้องการ์ดใช่ไหมมูลค่า 900 บาทได้ถึง 3 อย่างเลยนะ แต่ว่าถ้า 900 มาซื้อหน้างานเนี่ย ได้บัตรใช้บริการแค่ 1 ใบเท่านั้นนะคะ มาเลยนะคะ มาเลยค่ะ คุณนุ่นนะคะ บอกว่าอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เขตคันนายาวนั่นเองนะคะ สามารถพิมพ์สยาม Amazing Park ไทย GPS ได้นะ
เข้าไปในหน้าแฟนเพจเราแล้วเราจะมีตัว map แผนที่นะคะ กดแล้วก็ตามมาได้เลย
โอเคมาแล้วเห็น
โชว์เขาจะมาแล้วเหรอ
ได้รับสัญญาณแล้วเขาบอกว่าโชว์พร้อม
ครับสวัสดี
โชว์พร้อม
แล้ว
ครั้งหนึ่งนะฮะคุณได้ยินเสียงจาก
แล้วเราเตรียมไปดูโชว์กันไหม
ใช่ใช่อ่ะ
Aloha DJ นะจ๊ะ
ทุกคนอยากไปดูโชว์กันไหม
เจพูด ไปเดี๋ยวเราเตรียมไปดูโชว์กัน
เดี๋ยวเราจะมีโชว์นะครับแล้วน้ำทะเลของเราคลื่นก็จะสงบไป
ขอดูดน้ำอีกนะ
น้ำอร่อยใช่ไหมน้ำอร่อย
สักพักหนึ่ง
ใช่
อย่าตกใจ
น้ำอร่อยมาแล้ว
ใดๆทั้งสิ้นถ้าโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณนะฮะไม่เกี่ยวกับคลื่นของเรานะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันดีกว่านะคะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีโชว์นะฮะกลางทะเลเลย
กลางทะเลเลย
นี่แหละนี่เป็นโชว์ไฮไลท์มาเดี๋ยวน้องกัส
แล้วก็มีทั้งบนหาดด้วยนะฮะรอบนี้เต็มจริง
มาค่ะ
อย่าไปไหนเลยทีเดียวเชียว
เรียกว่าพลาดกันไม่ได้เลยนะคะน่าจะยิ่งใหญ่มากเลย
ซื้อม็อกเทลกันหรือยัง
รู้จักมุมนี้ เห็นเนาะ โอ้โห
เดี๋ยวสักครู่นะฮะจะมีโชว์จากอโลฮาโชว์นะครับ
อ๋อ อ่ะ ขยับมา โอเค เดี๋ยวต่อไปตอนนี้พี่เขากำลังเตรียมตัวที่จะโชว์กันอยู่เลย เรียกว่าโชว์ไปกลาง
ใช่ใช่นั่นไงเดี๋ยวโชว์จะไปกลางนะคะ
หาดเลยเนาะ
ในระหว่างนี้นะกำลังรอการ
ค่ะ
set up นะ เดี๋ยวขอพูดคุยแล้วก็ทักทายสักนิดนึงนะ ก็คือมีสอบถามกันมานะคะ
ค่ะ
เรื่องของราคาบัตรเด็กนั่นเองนะคะ ราคาบัตรเด็กของเรานะคะ ส่วนสูงไม่ถึง 110เซนติเมตรแต่เกิน 100 เซนอันนี้นะคะ สามารถซื้อได้นะคะ บริเวณด้านหน้างานทางเข้าเลยนะคะ ในราคาเพียง 150 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้อง สุดสาครนะคะ อุ้มเงินฟาร์มนะคะ พม่ารำแข่งวันที่
ค่ะ
12 ไปมา อ๋อ อันนี้ขอโทษที น่าจะแท็กเรียกเพื่อน
อ๋อ
น่าจะแท็กเรียกเพื่อนกันนะคะโอเคมาคุณชมพู่นะคะ
อ๋อโอเค
มีการแท็กเพื่อนๆต่างๆนะคะบอกว่าจะมีโชว์ต่างๆนะคะขอบคุณมากเลยเห็นไหมตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะเตรียมที่จะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ พี่เขากำลังเดินมาแล้วใช่ใช่
มีการแสดงกันนะคะเดี๋ยวขออ่านนิดนึงคุณเอเอนะคะ บอกว่าพรุ่งนี้เปิดบริการปกติไหมเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะแล้วเราจะมีโชว์พิเศษนะคะ
เปิดปกติค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตฤกษ์นั่นเองนะคะ
นักขัตฤกษ์ ใช่ค่ะ
ต้องมาให้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้จะเป็นช่วงโชว์ฮาวายแต่ช่วงสงกรานต์
อ่าสงกรานต์
จะเป็นโชว์อีกแบบหนึ่งนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะยังไงติดตามนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
Facebook Fanpage แล้วก็ Channel อื่นๆของเราเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ทราบว่าโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีโชว์อะไรในช่วงเวลาไหนบ้างนั่นเองนะคะ มาตอนนี้นะคะมีหลายๆคนโอ้โหขอบคุณมากเลยช่วยแท็กเพื่อนให้นะคะ แล้วก็มี คุณไอซ์นะคะไอราดาบอกว่าตอนนี้มีบัตรโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
เข้ากี่บาท ถ้าตอนนี้นะคะซื้อด้านหน้า 1 ใบราคา 900 แล้ว
อ่า
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาคุ้มๆนะคะ ซื้อออนไลน์ตอนนี้เลยได้ 3 อย่างนะคะ บัตรเข้าใช้บริการไม่จำกัดเครื่องเล่นไม่จำกัดโซนด้วย
โอเคนะฮะตอนนี้เรา
2 ใบ
สองใบ
แล้วก็ยังได้ตัวสมุดนะคะเมื่อสักครู่นี้
จะโยนช่วงนี้ไปให้กับโชว์นะฮะกลาง
ค่ะ
voucher
ทะเลจาก
วอเชอร์
1 เล่มนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพร้อมแล
อโลฮาโชว์นะฮะ
มาแล้
้ว
ว Voucher ใช้อะไรได้บ้างใช่ไหมคะ voucher ก็คือสามารถเป็นส่วนลดของบริการอาหารเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ สนใจนะคะดูที่ปักหมุดได้เลยนะ ซื้อล่วงหน้าทางออนไลน์ดูที่ปักหมุดได้เลยนะคะ การแสดงแบบนี้นะคะ มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สนใจซื้อบัตรนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามที่ปักหมุดได้เลยนะ
สุดยอดเลยโอ้โหดูกันเพลินเลยอ่ะน้องการ์ด
ใช่ค่ะ
เพลินไหมเพลินไหม
เพลินไหมพี่
เอาเป็นว่านะคะใครที่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะคะเราจะมีโชว์แบบนี้ให้กันทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด่นะคะตะเลิกนะคะสำหรับ
ๆใช
สำหรับโชว์นะฮะอโลฮาโชว์นะครับ
วันนี้เดี๋ยวพี่เมนี่นะเมื่อกี้นี้แอบเห็นแล้วนะว่าเครื่องดื่มเสร็จ
ในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้าย
เครื่อง
แล้ว
ของดีเจ
ดื่มเสร็จ
อาหารก็พร้อม
กันด้วย
แล้ว
แล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องขอตัวนะคะไป enjoy กับบรรยากาศแบบ
ตอนนี้ใครที่อยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆหวานๆนะ
ใช่
นี้นะคะ
ฮะมา
ใช่ใช่
ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะมาแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะนะคะปิด
เลยที่ beach bar ของเรานะฮะขวามือนะครับ หันหน้าเข้าหาทะเลขวามือเดินตรงมาเลยนะฮะ
ไลฟ์กันตรงนี้
ปิดไลฟ์มาตรงนี้เลย
มีโซนถ่ายรูปให้แล้วมีโซนนั่งชิลๆนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนะคะเครื่องดื่มก็เลิศหน้า
แล้ว
ใครอยากได้บรรยากาศทะเลแบบจริงจังนะฮะมาทางนี้เลยนะครับ
แล้วก็อาหารก็แบบ ยั่วน้ำลายมากๆเลยอย่าลืมนะคะใครที่สนใจนะคะเทศกาลนี้มีจนถึงวันที่
ตอนนี้ มากันต่อที่ช่วงของดีเจเล
16 พฤษภานี้เท่านั้นนะคะใครที่ส
ใช่ค่ะ
ย
นใจซื้อบัตรออนไลน์เลยนะคะซื้อแค่900 ได้ถึง
ปักหมุดปักหมุดปักหมุด
3 อย่างเลยนะคะตอนนี้ 900 ถ้าซื้อด้านหน้างานได้บัตรแค่ใบเดียวทุกคนค่ะด้านหน้างานนะคะ900
ใช่ใช่ ค่ะ
ได้แค่บัตรอย่างเดียวนะคะใครที่สนใจก็ทักปักหมุดแล้วก็คลิกไปที่ตัวลิงก์ได้เลยสำหรับวันนี้พี่เมนนี่แล้วก็น้องการลาไปก่อนนะคะไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
บัตรอย่างใช่ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ